สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas นะครับ ก็คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ ชุดหุ่นยนต์องครักษ์ นะครับ องครักษ์สยองนะ ก็หุ่นตัวนี้นะครับ อัปเกรดได้จนถึงเลเวลสิบเลยนะ ก็ผมอัพจนเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ความสามารถของมันนะ กันกระสุนบวกแปดสิบนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย อาวุธ ถ้ามีคนเอาไม้มาตี มันจะบวกร้อยเหรอ หรือว่าถ้าต่อยเตะมันจะพังไว เออ ก็น่าจะเป็นไปได้นะ บวกร้อย อันนี้ผมยังไม่ ไม่ได้ ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยสังเกตว่า หุ่นตัวอื่นมีไหมนะ แล้วก็ค่า ดี พี เอส นะครับ หกพัน กระสุนไม่จำกัดอาวุธสองชิ้น แล้วก็สมาธิการต่อสู้ เออ ชุดนี้ ดูๆไปแล้วมันคล้ายๆกับนินจาเต่านะ เหมือนนินจาเต่าผสมอะไรสักอย่าง เออ สวยดี สวยดีนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ว่ามันจะ เจ๋งขนาดไหน อ่า นะ นี่ โห ชุดแม่งโคตรเท่เลยว่ะ นี่มันบรรดาชุดหุ่นยนต์นะ ชุดนี้มันสวยว่ะ <laughs> ผมก็อยากได้มานานแล้วนะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเลยนะจากอีเวนต์นะ เออ โอ้โห ชุด โคตรเท่ โอเค เราไปดูความสามารถนะ โอ้ วิ่งเร็วด้วย โอ้โห วิ่งเร็วมาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูดิว่า ลงน้ำแล้วจะเป็นยังไง ว่ายน้ำเร็วไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามันเร็วไหม น่าจะเร็วแหละเอ้ย เร็วเร็ว โอ้ ดูดิ <laughs> ว่ายน้ำโคตรเร็ว โอเค โอ้โหย ไหนขอลองหมัดหน่อยสิ <laughs> ทีเดียวตาย ทีเดียวตายเลย ไหน ขอลองแบบหมัดค้าง เออเฮือทีเดียวตาย ลาก่อนเจ๊ โอเค เดี๋ยวต้องลองต่อยพาหนะ เออ เปิดประตูหน่อยเซ นี่ โอ้โห <laughs> สองทีเท่านั้น ตาย รถระเบิด เออ แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยว ขอลองอีกที โอ้ย แหม่ ต่อยไม่ทัน <laughs> ชาวบ้านมันขัดขืน โอเค เรามาลองปืนดีกว่าเนาะ โอ้ ดู ปืนก็มีสองกระบอกนะครับ เป็นแบบปืน ปืนกลนะ ปืนกลมือกับ ปืนไฟนะ เดี๋ยวเรามาลองปืนกลมือก่อน โอ้โห แรงมาก เฮ้ย เก็บเสื้อก่อนหน่อย อืม ระเบิด โอ้โห มันแรงจริงเว้ย โอ้ย รถระเบิดใส่ อ่ะ เดี๋ยวลองปืนไฟ มา โอ้โห <laughs> ระเบิดใส่กระเด็นกระดอนกันหมด <laughs> โอเค เสียอย่างเดียวคือปืนร้อนนะครับ มันแบบขัดใจวัยรุ่นมาก อ่ะ ตาย พวกตำรวจ พวกตำรวจ ตายเรียบ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ว่ะ อือหือ ยิงไม่กี่นัด ระเบิดเลย อืม โห แรงมาก โอ้ my god รถถังมาว่ะ โอ้โห รถถังก็ไม่รอดนะครับ รถถังก็ยิงเข้า เออ เป็นไงล่ะ ตายซะ ปืนไฟมา โอ้ย รถถัง รถถัง มาเดี๋ยวขอหน่วงเวลาหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ สมาธิในการต่อสู้เหรอ มีสมาธิอะไรไม่รู้ของมันที่มันบอก ความสามารถพิเศษ <laughs> โคตรขี้โกง โอ้ slow motion อืม ระเบิดไป ใครยิงวะ เฮลิคอปเตอร์เหรอ มองไม่เห็น หนี วิ่งหนี ไหนวะ นี่ไง เฮลิคอปเตอร์ มา ไฟกันหน่อย โอ้ย ระเบิดไปเลย พังหมด โอ้ ปืนร้อน เผามัน เผามันให้สิ้นซาก อ้าว แล้วไอ้รถพวกนั้นเป็นไรกันวะนะ <laughs> อืม อะไรวะเนี่ย ที่ทุกทาง มีแต่คนรุมล้อม เป็นคนดังใช่ไหม ว้าย ปืนร้อนอีกแล้ว หงุดหงิดว่ะ อืม เวน ขอหลบหน่อยพี่ หน่วงเวลาหน่อย นี่เป็นไงล่ะ ยิงแบบไม่ต้องหันเลยอะตะแคงยิงก็ได้ <laughs> เฮ้ยกล่องพยาบาล ขอกล่องพยาบาลหน่อย เอ้ย ต่อชีวิตไปอีกหน่อย อือหือชอบตอน slow motion เนี่ยโคตรเท่ อย่างกับ The Matrix เออ บึ้ม เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว มันไม่เข็ดเว้ย บึ้ม ฮอกากไปเลยอะ เจอหุ่นยนต์ ตัวนี้เข้าไปนะ กากไปเลย เฮ้ยสเกราะ นี่ต่อชีวิตได้เว้ย นี่ โอ้ นี่ slow motion ปุ๊บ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  เป็นไงล่ะ ยิงไม่ทันละสิอือหือ วิ่ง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  อ้าวเลยเลยเลย อืม อือหือตายไปซะ เอาปืนไฟเผามันเลย โอ้ย คุณทหาร คุณทหารใจเย็น ว้า ลุกเร็วลุกเร็วหน่วงเวลาไว้ เผามันเผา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  โอ้โหปืนร้อน เบื่อมาก ยิง ยิงรถถังเดี๋ยวเว้ยเฮ้ยมันเล็งอะไรของมันวะ ยิงรถถังเออ <laughs> ตัวละครเป็นสันนิบาตหรือเปล่าเนี่ย อืมตาย โอเค ผมว่ามันจะเพลินไปหน่อยละ เราหนีก่อนดีกว่า นะ ก็ประมาณนี้เนาะโอ๊ยจะหนีรอดไหมเนี่ยคือมันหนียากจริงๆนะครับ ผมเข้าใจเลยถ้าเกิดผู้เล่นมือใหม่มาโหลดเกมเราเล่นตอนนี้นะ ผมว่าคงเล่นโคตรลำบาก นะ อ่ะนะสำหรับเจ้าหุ่นองคลักษ์นะครับ องคลักษ์อะไรวะองคลักษ์สยองขวัญไหม ผมจำชื่อไม่ได้ เออเป็นโรคขี้ลืมนะ อ่ะ ดูดิทหารวิ่งกันเต็มเลย ก็นะถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Channel ของผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วเลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยเวลาคลิปผมอัพลง Channel อ่าแล้วก็นะฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยนะครับชื่อว่า SAKDA TV นะ แล้วก็ตอนนี้ผมได้สร้างช่อง YouTube สำรองนะครับก็มีชื่อช่องว่า SAKDA TV เวอร์ชันสองนะ ก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ผมได้สร้างกลุ่มนะครับ กลุ่มมีชื่อว่า Gang Domination Thailand นะก็กลุ่มนี้เอาไว้พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเกม Gang Domination ที่เขากำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็เกม Gangstar นะครับ ก็ถ้าใครอยากคุยสอบถามอะไรก็คุยกันในกลุ่มนี้ได้นะ สมัครเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมกดรับเข้ามาในกลุ่ม อ่าก็ถ้าใครนะอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถนะครับ โดเนทมาได้ทางแอป True Money Wallet นะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีเรทราคาให้ สาม เรทราคานะ ก็มี ยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท และสุดท้าย ห้าสิบ บาท ก็ทั้งสามเรทราคานี้ก็จะเป็นแบบรายเดือนนะครับ สามารถกดยกเลิกได้ทุกเมื่อเลยนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นขึ้นมา คลิปไหนที่น่าสนใจก็กดดูกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย